5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมบทความที่ชื่อว่า if you use these five types of words or phrases นะฮะ you sound immature ก็คือคำพูดพวกนี้หรือว่า ชุดคำพูดพวกนี้เนี่ยไม่ควรใช้เพราะจะทำให้คุณดูไม่ <coughs> เป็นผู้ใหญ่ไม่เป็น professional แล้วกันนะเขาบอกว่าหลักการเวลาพูดเนี่ยนะฮะให้คำนึงถึงหลักการที่เขาเรียกว่า 3C กับ 3E นะฮะ 3C คืออะไร clear concise compelling นะฮะ clear ก็คือชัดเจนอ่ะไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องอ้อมโลกนะครับ concise คือสั้นนะฮะ จำไว้เลยว่ายิ่งพูดเรื่อง ที่ยากๆซับซ้อนเนี่ยให้มันง่ายและสั้นเท่าไหร่เนี่ยคือต้องใช้ความสามารถเยอะนะครับ compelling ก็คือเข้าใจง่ายนะฮะ 3E คืออะไร emotional educational and entertaining นะครับเวลาเล่าเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเล่าแล้วมันมีความแบบ emotion เนี่ยนะคนจะรู้สึกแบบอยากฟังตามนะครับคำว่า emotion ไม่ได้หมายถึงดราม่านะ emotion ได้หลายแบบ educational คือเขาฟังแล้วเขารู้สึกเขาได้อะไรนะครับแล้วก็ entertaining นะฮะแม้ว่าจะเป็นการ present งานที่ serious เนี่ยบางทีมุกตลกในจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะฮะอะไรที่ไม่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดนะครับบทความนี้บอกว่าอันที่หนึ่งเขาเรียกว่า off topic statement นะฮะคือเรื่องที่ไม่เกี่ยวเช่นโอ้เนี่ยขอโทษจริงนะครับที่Presentation ผมวันนี้มันไม่สวยเลยเพราะว่าผมงานยุ่งมากไอ้แบบนี้ไม่ควรพูดนะฮะคือแบบมันไม่รู้จะพูดทำไมนะฮะอันที่สองคือคำพูดที่สิ้นเปลือง คำพูดที่สิ้นเปลืองนะครับเช่นใช่ไหมครับอย่างไงสมมตินะฮะเหมือนแบบถ้าเป็นภาษาฝรั่งมันจะมีคำว่า you know you know เนี่ยคนที่พูด you know เยอะๆเนี่ยติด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 กันหลายๆประโยคเนี่ยมันน่ารำคาญนะฮะคือมันไม่ได้ add value อะไรเข้าไปกับสิ่งที่เราพูดเลยอันที่สามคือ buzzword นะฮะ buzzword เนี่ยเป็นอันที่ต้องระวังมากที่สุดเลยนะคือในอย่างช่วงเวลาเนี้ยคนก็จะพูดเรื่องของอะไรล่ะ Metaverse อะไรพวกนี้นะฮะคือพูดได้นะครับแต่ว่าต้องแน่ใจว่าเราพูดอยู่ในบริบทที่มันจำเป็นต้องพูดจริงๆอย่างคำหนึ่งที่ผมก็ระวังมากเพราะผมก็รู้มันก็เป็น buzzword ประมาณนึงเหมือนกันก็คือคำว่า reskill นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นธีมของ Mission to the Moon ด้วยซ้ำแต่ผมก็จะพยายามระวังเวลาจะพูดคำนี้คือจะพูดก็ต่อเมื่อมันอยู่ในบริบทที่จำเป็นต้องพูดจริงๆคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในบริบทที่จำเป็นจะต้องพูดเนี่ยนะฮะอย่าพูด นะครับมันจะฟังดูตลกโดยเฉพาะสำหรับเวลาพูดกับคนที่เขารู้เรื่องมากๆเนี่ยนะฮะมันจะยิ่งฟังดูตลกเข้าไปใหญ่นะครับ อีกอันนึงเขาเรียกว่าเป็น hedge words นะฮะอันนี้เป็นคำแบบ คล้ายๆกับI guess หรือว่า sort of อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะคือมันเป็นคำเหมือนกับ คล้ายๆกับยิ่งทำให้สิ่งที่จะพูดเนี่ยมันฟังดูว่าเรามั่นใจในสิ่งที่จะพูดเนี่ยน้อย ลงไปอีก นะครับมันแบบประมาณนี้ละมั้งครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ามันก็ประมาณนี้แหละ คือมีความเป็นเครื่องกลางนะฮะไอ้คำพูดพวกนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าคนที่เขาฟังจากเราเขาอยากฟังว่าเฮ้ยเรามั่นใจสิ่งที่เราจะพูดอยู่อีกอันนึงเขาเรียกว่า throw away phrase นะฮะ throw away phrase เนี่ยมันเป็น รูปประโยคที่คล้ายๆกับว่าเราอ่ะ ไม่ควรจะมายืนพูดเรื่องนี้อยู่ตรงนี้ นะครับสมมติเราพูดอยู่แล้วเราก็บอกว่า เรื่องนี้ผมยังไม่ได้ศึกษามานะฮะแต่ว่าผมเดาเอาว่าอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยอย่าพูดดีกว่า <laughs> นึกออกไหมคืออยู่ดีพูดมันยิ่งทำให้เราดูแบบเครดิตแย่ลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น คำพูดจริงๆแล้วเนี่ยนะผมเนี่ยเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะฮะงานพูดที่ผมต้องเตรียมตัวเยอะที่สุดคืองานพูดที่เวลาสั้นที่สุด เช่น TED นะฮะตอนที่พูด TED เนี่ยเตรียมตัวเยอะที่สุดเหตุผลเพราะว่าการจะพูดเรื่องที่มันยาวๆแล้วให้คนเข้าใจในระยะเวลาสั้นได้เนี่ยมันต้องเตรียมตัวเยอะคือหนึ่งคำที่พูดเกินไปเนี่ยมันก็ถือว่าทำให้มันไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับก็ฝากไว้อันนี้น่าจะเป็นทิปที่น่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยเลยทีเดียวละ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที